เป็นเสียงจ้อยๆมาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้กำลังตั้งอยู่เลย บัดที่นี่เขาพี่มนอิงแนะนำว่าเราเปลี่ยนใหม่ก็คือเรามาถึงแล้วก็เข้ามาข้างในนี้ เพราะว่ามันไม่มีรถมันปลอดภัย
ของพ่อท็อป
พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดมาหอดก่อนกับมาถ่าในนี่นะเขาจะได้แบบ
ประกาศกับพี่น้องคะ
แนน
เบิ่งกิมมี่
พ่อท็อปนะ
พ่อท็อป พ่อท็อปรูปหัวใจ
เออใช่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 รูปหัวใจด้วยนะ ผมท็อปรูปหัวใจด้วยใช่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 
ประกาศพร้อมกันว่าเทื่อหนาคืองานได้กระซังขามาหอดแล้วเข้ามาทางในรถนะจ้ะจะได้มาเจอพร้อมกัน
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
เวลาได้เรียนเด้อทอ
บ้านเมื่อวานที่คนกำลังหลายเลย
นี่ เข้ามาในนี้บ
นี่นะ
ฮะ
อีนาโน่เพื่อน เอิร์หาแอดมิน
โอ้แอดมินบอลูติ แอดมินบอลูเลย พี่มาเดียวแอดมินเจ้าไม่ทันเขานะนี่
อะไร อีนาโน่
คุณหญิงแม่ถูกหวยอีกกี่วันนี้
ใช่ 59 2ใบแต่ยิ่งกว่านั้นก็คือไปถูก3ตัวหน้าในใบเดียวกัน
ว้าวสองเด้ง ใบเดียวสองเด้งเลยนะ
วันนั้นบอกที่
เขาขึ้นได้ทั้งสองอันบ่แบบนี้
ได้ทั้งสองอันค่ะ
ได้ทั้งสองอัน ได้สองเด้งเลย
ใช่ค่ะ ใช่
บ่เป็นเรื่องเอารางวัลที่สูง
ไม่ไม่ไม่ no no no
ผมเป็นงานบัตร
มาเดียวมาเดียวมาแล้ว
มาแล้วมาเดียว
เร็วเร็วพี่นาโน
เออ หมดเลย
โอ้ยออกมาได้บ่เนี่ยออกจากนั้นก็ไม่ได้
นี่
เฮ้ยแอดมินผู้จัดการมาเดียว
มาไปอีปุ๋ยอีปุ๋ย อีปุ๋ยหน้าโน่
โอ้ ยขลามออก
เออ
โอ๊ย
คุณหญิงสวัสดีพ่อท็อปช่องนี้
พ่อท็อปให้แล้วนะพ่อท็อปให้รางวัลลูกสาวแล้ว เดี๋ยว พอดีจะทำลูกหัวใจสวย
พ่อท็อปหัวใจ
พ่อท็อปลูกหัวใจ
ดีด้วยนะคะ
โอ้ย
แทบช็อก
เดี๋ยวตกลงเราจะถ่ายอุ้งอิงหรือถ่ายนาโนนี่ นาโนมาแรงมากเลย
นาโนแปลว่าเล็กนะ
แต่อันนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวพอดีอ่ะ เดี๋ยวนนท์จะให้ไปดูไฟหน่อยนะเป็นช่างไฟไหมเหรอ
ช่างไฟไหมเขาเรื่องจบปวสใช่ไหม
ปวชช่างไฟ
ปวชช่างไฟ
ปาดก็ดูถูกสร้างแต่งหนาหนูแท้แล้วกระจบสร้างไฟคือกันเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเอาจริง
อีเหลียแมน
เอาก่อน
แต่ว่าอันนี้บัดโจแล้วก็จบสร้างไฟแต่ว่าขวาบวกช็อตแล้ว แต่อันนี้ขวาลบช็อตแล้ว
แค่ขนมพี่หมอน
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้สองต่อไง
ว้าวขอบคุณค่ะ
อลิส สวยมากเลย
ติ๊งลิงติ๊งลิงติ๊งลิง
มาเตะปากขาบนตัดกำลัง
อันนั้นอลิสอันนี้อะไรนี่อะไรนี่ อะไร
อันนี้อะไร
อะไร
อะไรไม่รู้
อันนี้อลิสเนี่ยอลิสอลิส
อะไรไม่รู้ น้อยๆนี่อลิสค่ะอลิส
มาครับเมื่อนี้ครับกลุ่มปิดวันแรกนะครับ119 บาทพี่น้องขอบคุณเลยครับ วันนี้เขาไลฟ์สดทีมไลฟ์สดจูดี้สตูดิโอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะคะ โอ้ อันนี้มาสะไพ่บ่จ้ะ
ใช่มาเซอร์ไพรส์
โอ้ อีหลาหันมาตื่นให้เพิ่นแน่ลูก
อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย ตกใจ อันนี้คือท่าตกใจของเด็กหญิงอุ๋งอิง
กูเริ่มบ่ไว้ใจซ้องนมนี่แหละ ฝนมาน้ำดีดี
แน่
แม่นสองคนนี่แหละ
โอ้มาไม่ถึงเลยใช่ไหม
ไทยเบียงรัก ป๊าดพ่อเอกไหมพ่อเอกคือน่ารัก พ่อเอกคือน่ารักแท้
อ้าว
เออพระเอกขึ้นหนารักแท้
พ่อเอกคือน่ารักแท้มือนี่ ป๊าดโต
จางจางมาถ่ายคลิปจาง พ่อเอกเขาหาแอดมินเถอะ
บอกที่ละบอกไว้แต่
แต่ว่าเขาต้องเอาหุ่นบึกกว่านาโน่เลย
อุ๋งอิงติดให้อีพ่อจ้ะอุ๋งอิงว่าพ่อเป็นซิวเดลาติดให้ว่าซั่น
ต้องยังสั้นต้องบอกไว้ก่อน
พ่อเอกคือมีแม่สองกล่อง
ไปเล่นดีๆเห็นพี่น้องเลยเบิ่งเนาะ
มือถืออีก
มาลองเพลงสิมีโอ๊ยพัดไปแล้ว
แบบเอาแบบสายยันซ่าสี่กล่องเลย
พัดไปเลย
เออ
พัดนี้แม่ นี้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  อันนี้บอกหน่อยอย่าตก มันสโลปิง
มันจะลบปิ๊งปิ๊งมันแมนบ่ล่ะลูกเขาจ้านี่ แต่ว่ามีบัตรแข็งได้จ้ะ บ่ได้มีเสื้อขายแต่ว่ามีบัตรแข็งงานวันที่1ขายได้จ้ะ
โอ้ใครอยากร่วมทำบุญ
แมนจ้ะ
นะครับกับพ่ออีกแม่หน่อยน้องอิงเนาะวัดหนองคู
แมนจ้ะ แมนจ้ะ
มาหน้างานทำบุญได้เลยแล้วก็รับบัตรแข็งชมหมอลำได้เลย
แมนจ้ะ
ครับบัตรราคาเท่าไหร่พ่อเอก
120 บาท
120เท่านั้นเอง
แมนจ้ะ
นะครับเป็นบัตรที่ระลึกความบ่
ลุ้นรางวัลได้ด้วยไม่ต้องไปถึงหน้างานบัตรแข็งนี่คือได้รางวัลต่างหากจับรางวัลต่างหากแล้วก็ไม่มีหมดเวลาไม่มีสละสิทธิ์คือได้แล้วได้เลย
อ๋อ
แมนจ้ะ ไม่ต้องไปหน้างานก็ได้
เป็นรางวัลอะไรเราพอจะแง้มได้ไหมรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เริ่มสงสัย
พ่อบ่ทันได้
อ๋อ
บ่ทันได้บอกว่ามีทองสินะบ่ทันได้บอก
ค่าแท้แน่นอนนะครับ
<laughs>
บ่ต้องไปลุ้นหน้างานค่ะ
หรือว่าพี่น้องบ่สะดวกมาหน้างาน
พ่อเอกบ่ทันได้บอกว่ามีทองคำบ่บอก
ทักได้บอกว่าอีก
บ่บอกจ้ะบ่บอก
ทางเพจพ่อแม่องอิงนะครับแล้วก็เฟซบาวโทนเนาะ
บ่บอกว่ารุ่นทอง
นะครับ สำหรับ
พ่อนนท์จะเหมา กี่บาทคะวันนี้
แม่
<laughs> เอาจากบัตรดีนะกดดันเทเนาะบัตรเนี่ยเนาะ
กดดันแล้ว อ้าวได้ยินว่าถึงเลขอยู่เด้หา
อุ๋งอิงอุ๋งอิงมาขายบัตรพ่อนนท์แล้ว
ยิ้มมาหาเปียสายซื้อสองหากับสองมือหวานเนี่ย
ให้พ่อนนท์เหมาบัตรแข็งแล้วเหมาบัตรแข็ง
ที่ว่ามาบัตรแข็งอยู่ในองค์อิงทวงมาไล่อยู่เนี่ยเปิดวงคือมาเห็นมาไล่
เออ
พ่อคือมาเห็นมาไล่ล่ะฉันว่า
เออ
เอา
ก็เลยบอกว่าให้พ่อใส่หนีไฟกับเคียงเสียงเพิ่นเลี้ยวก็เดินลูกเอ้ยสนอง
ปานใดเนาะ
เออ
พ่อสิให้ลูกจักเทื่อ
เออ ไวๆ นี่แหละเนาะ พ่อกำลัง
ให้จักล้านเนาะ
โอ้
โอ้
ให้ได้หลายๆ เด้อ จะได้ให้วิ่งจักล้านหนึ่งไงวะ
เออ
ขอจัก 10 ล้านได้บ่
เออ
ปีนี้เห็นปะ
ปีนี้ สาธุ สาธุ ให้พ่อนนท์มีเงินหลายๆ พ่อได้ให้อีหล่าจัก 10 ล้านนี่เด้อ
ดี แต่ว่ามื้อนี้ชวดนั่นแหละ พ่อซื้อ 25 มันออก 59
อิง นี่คนที่เจ้าของเงิน มันไปแล้ว มันมองทัน
ไปแล้ว นี่แจ้งแล้วพี่น้องจ๋า แจ้งแล้ว นี่นี่ เมฆก้อนนี้ เมฆก้อนนี้ออกไปแล้ว เนี่ยแจ้งแล้ว ทางนี้แจ้งเลย
แต่เมื่อวานน่ะมันก็แจ้งอยู่เลยจ้ะ
เมื่อวานนี่แดดคักๆ เลย ตกมืดหูมืดตาอยู่
พ่อเอกท่องคาถาเนี่ย
เรียกว่า
ยาเรามันสิ อันนี้ยามันมาแฮะ
แล้วน่ารักบ่พ่อเอก
เฮ้ย ไปติดหัวใจ
แล้ว เป็นค่ายเป็นแก๊งล่ะนี่ นี่กำลังมาล่ะ
แก๊งหยัง เราเริ่มแจ้งปิดครับ
แก๊งหมู่จักนอน
เพลงบ่ฮู้จักนอน แก๊งถอดเกิบ
พี่น้องมาบ่ได้
รายวัน 119 บาทเท่านั้นเอง ที่เดิมมันเคยเดิมครับที่สาวน้อยแพงแฟนนะครับ
เอ้า มาเที่ยวมื้อนี้ล่ะมา เขาเจ้าคือบ่มาถ่ายรูปนำล่ะ
เอ้า เพิ่นซื้อขนมอยู่บ่มื้อนี้ ร้านค้าหลายเด้อลูก
มาเที่ยวมื้อนี้ล่ะ ฟ้าวมาเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่มาถ่ายรูปนำล่ะ
<laughs> มื้อนี้ตั้งท่าฟ้าวๆ มาเด้อ
ฟ้าวมา ขี่เลยงานไปพร้อมเด้อจ้ะ
ขี่เลยทางเขาไป
ขี่
ไปพุ้นน่ะ กลับรถยากจังหยังนี่
ขับรถอยู่ในโรงพัก
ไปกลับอยู่โรงพัก
ปีกายนี่ มันยังเป็นขี้ดินอยู่เด้ รวมด้วยงานนี้ที่เราเซอร์ไพรส์รถพี่เพชรสหรัฐจำได้ไหม
จำได้ค่ะ บูเขามาทั้ง
แม่นแล้วตรงนี้เป็น
จำได้แล้ว เห็น
เพราะว่าในเสี่ยอามคือบ่มา
ยามมื้อแลงคนเต็มอยู่นี่ตอน